ในขณะนี้ใครๆก็พูดถึงแต่การฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 นะคะ ประเทศไทยเราขณะนี้มี 2 วัคซีนนะคะ ก็คือวัคซีนที่ผลิตจากบริษัทแอสตราเซเนกานะคะ และที่ผลิตจากบริษัทซิโนแวคนะคะ ซึ่งทั้ง2วัคซีนเนี่ยมีประสิทธิภาพไม่ค่อยจะแตกต่างกันนะคะ ดีทั้งคู่เลยนะคะ แต่ทั้ง2วัคซีนสามารถทำให้เกิดอาการอันไม่พึงประสงค์หรืออาการข้างเคียงหลังจากการฉีดได้ค่ะ ก็แบ่งไปได้2อย่างนะคะ ก็คืออย่างที่เราคาดเดาได้ก็เช่นอาการข้างเคียงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาการปวดบวมแดงร้อนบริเวณที่ฉีดนะคะ หรืออาการครั่นเนื้อครั่นตัวมีไข้นะคะ ลักษณะอาการคล้ายๆคนไม่สบายเป็นไข้หวัดใหญ่แบบนั้นนะคะ บางคนเนี่ยมีอาการค่อนข้างมากได้นะคะ บางคนบอกว่าไข้สูงถึง 39 เลยนะคะ คนที่มีอาการเยอะๆแบบนั้นมีน้อยนะคะ ส่วนใหญ่อาการจะไม่ค่อยมาก แต่ไม่ว่าจะอาการมากหรืออาการน้อยนะคะ ต้องเรียนว่าไม่มีอะไรรุนแรงนะคะ เมื่อมีอาการรับประทานยาลดไข้พาราเซตามอลนี่แหละค่ะ แล้วบางคนก็อาจจะมีอาการยืดเยื้ออยู่ถึง 2 วันนะคะ แต่เข้าวันที่ 3 นะคะ จะหายเป็นปกติหมดนะคะ อาการอันไม่พึงประสงค์ อย่างที่ 2 ที่เรากังวลใจกันก็คือในเรื่องของการแพ้วัคซีนนะคะ อาการแพ้วัคซีนเนี่ยพบไม่บ่อยนะคะ พบ1ในหลายๆหมื่นหลายๆแสนโดสทีเดียวนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่จะคาดเดาไม่ได้ว่าใครจะมีอาการแพ้รุนแรงนะคะ ซึ่งมักจะเกิดภายใน 30 นาทีแรกหลังฉีดวัคซีน อาการแพ้รุนแรงมีได้หลายระบบนะคะ ยกตัวอย่างเช่น มีอาการหน้ามืดเป็นลม ใจสั่น แน่นหน้าอกนะคะ หรือบางคนเหมือนหายใจไม่ออกนะคะ บางคนก็จะมีอาการผื่นเหมือนผื่นลมพิษ หน้าบวมปากบวมนะคะ หรือบางคนก็เป็นอาการคลื่นไส้อาเจียนอย่างรุนแรงค่ะ อาการเหล่านี้จะรุนแรงมากถ้าเกิดขึ้นเร็วหลังฉีดวัคซีนภายใน 30 นาทีนะคะ นี่คือสาเหตุว่าทำไมหลังฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 แล้ว เราจำเป็นต้องเฝ้าสังเกตอาการอยู่ 30 นาทีในสถานพยาบาลแห่งนั้น ซึ่งเมื่อมีอาการแพ้เกิดขึ้นเนี่ยก็สามารถฉีดยาแก้แพ้นะคะ แล้วก็ให้การรักษาได้ทันท่วงทีนะคะ หลังจากที่ออกจากโรงพยาบาล ครบ 30 นาทีแล้ว กลับบ้านแล้วจำเป็นที่จะต้องไปสังเกตอาการต่ออีกนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ใครก็ตามที่อาจจะแพ้วัคซีน หรือแพ้ส่วนประกอบของวัคซีนเนี่ยหากเกิดอาการหลังครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยก็จะเป็นอาการที่ไม่ค่อยรุนแรงแล้วค่ะ แต่ยังไงก็ตาม เราจำเป็นต้องสังเกตอาการของเราต่อนะคะ แล้วก็ทำการบันทึกความผิดปกติทุกอย่างที่เราพบหลังฉีดวัคซีนเนี่ยลงในแอปพลิเคชันหมอพร้อมนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็สามารถโหลดแอปพลิเคชันนี้ได้ก่อนเลยนะคะ ก็คือแอปพลิเคชันหมอพร้อม ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าถึงการนัดเพื่อรับวัคซีนโควิด-19 นะคะ หลายคนอาจจะกังวลว่า เอ๊ะ เราจะสามารถฉีดวัคซีนได้ไหมนะ เราเป็นคนที่มีประวัติแพ้หลายอย่าง และกระทั่งบางคนเนี่ยเคยแพ้วัคซีนบางอย่างด้วย ต้องเรียนว่าไม่ว่าจะแพ้อะไรก็ตาม แต่ไม่เคยแพ้โควิด-19 นะคะ ไม่เคยแพ้วัคซีนป้องกันโควิด-19 นะคะ เหล่านี้ฉีดวัคซีนได้ค่ะ หลังจากฉีดวัคซีนแล้ว คนที่มีประวัติแพ้มากๆเนี่ยนะคะ ก็จะมีโอกาสแพ้วัคซีนป้องกันโควิด-19 เนี่ยค่ะ มากกว่าคนที่ไม่เคยมีประวัติแพ้ใดๆนะคะ แต่ไม่ได้แปลว่าคนที่มีประวัติแพ้ต่างๆเนี่ย จะต้องแพ้วัคซีนโควิด-19 ส่วนคนที่มีประวัติแพ้ต่างๆเนี่ย หากกังวลใจว่าอาจจะเกิดอาการแพ้เล็กๆน้อยๆขึ้นหลังฉีดวัคซีนได้ ก็สามารถที่จะกินยาแก้แพ้ชนิดที่ไม่ทำให้ง่วงนอน ก่อนที่จะไปฉีดสักประมาณครึ่งถึง1ชั่วโมงนะคะ ก็จะสามารถบรรเทาอาการแพ้เล็กๆน้อยๆไปได้ นอกจากนี้บางคนเนี่ยบอกว่าฉันมีโรคประจำตัว จะสามารถฉีดวัคซีนได้ไหมนะคะ ต้องเรียนว่าโรคประจำตัวต่างๆเนี่ยนะคะ หลายๆโรคเนี่ยยกตัวอย่างเช่น โรคเบาหวาน โรคปอด โรคหัวใจนะคะ ก็เป็นโรคที่เมื่อเป็น โควิด-19 แล้วเนี่ยก็จะทำให้เป็นรุนแรง ดังนั้นเนี่ยคนที่มีโรคประจำตัวเหล่านี้ค่ะ สมควรอย่างยิ่งที่จะต้องได้รับวัคซีนค่ะ ก็ขอให้ท่านเนี่ยปรึกษาแพทย์ก่อนว่าอาการที่ท่านเป็นอยู่เนี่ยโรคที่ท่านเป็นอยู่เนี่ยนะคะ มีอาการคงที่พอที่จะสามารถรับวัคซีนป้องกันโควิด-19 ได้หรือยังนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าถ้าสามารถที่จะรับวัคซีนได้ ก็อย่าโปรดอย่าลังเลนะคะ ขอให้รีบมารับวัคซีนนะคะ ค่ะและในช่วงเวลาประมาณนี้นะคะ ก็กำลังจะเป็นช่วงที่มีวัคซีนไข้หวัดใหญ่เข้ามาฉีดในประเทศไทยนะคะ จะเป็นจังหวะที่เป็นวัคซีนสายพันธุ์ใหม่ของซีกโลกใต้นะคะ ซึ่งผู้ที่มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคไข้หวัดใหญ่ที่อาการรุนแรง ก็คือคนที่มีโรคประจำตัวต่างๆนานานั่นเองนะคะ ก็สมควรที่จะได้รับวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ ดังนั้นผู้ที่สมควรที่จะได้รับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ กับผู้ที่สมควรที่จะได้รับวัคซีนโควิด-19 เนี่ยจะเป็นกลุ่มเดียวกัน เอาแล้วเราจะรับวัคซีนทั้ง2ตัวนี้พร้อมกันหรือไม่คำตอบก็คือไม่ควรค่ะ ในช่วงนี้เนี่ยเรายังจำเป็นที่จะต้องจับตามองว่าวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 เนี่ยจะมีอาการข้างเคียงอย่างไรบ้าง เนื่องจากว่ามันเป็นวัคซีนใหม่ เมื่อเราฉีดไปเราเลยอยากที่จะให้มั่นใจว่านะคะ ผู้ที่ได้รับวัคซีนไปเนี่ยมีความปลอดภัยอย่างสูงที่สุดเลยนะคะ จึงแนะนำว่าวัคซีนนี้ไม่ควรฉีดควบคู่นะคะ หรือพร้อมกับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ จนกว่าจะมีการศึกษาที่มากกว่านี้นะคะว่า2ตัวนี้ฉีดด้วยกันได้อย่างปลอดภัยจริงนะคะ อยากจะให้ฉีดห่างกันไว้ก่อนอย่างน้อย 2-4 สัปดาห์นะคะ ถ้าหากว่าท่านสามารถเข้าถึงวัคซีนป้องกันโควิด-19 ได้ก่อนเนี่ย ก็ควรที่จะเลือกที่จะฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 ก่อนนะคะ แต่หากท่านยังไม่สามารถเข้าถึงวัคซีนโควิด-19 ได้ในเร็วๆนี้นะคะ ควรจะรีบฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ไปก่อนนะคะ คนที่ผู้หญิงที่ท้องนะคะ มีความเสี่ยงต่อการเป็นทั้งโรคไข้หวัดใหญ่และโรคโควิด-19 ที่ค่อนข้างรุนแรงกว่าคนที่ไม่ท้องนะคะ จะสังเกตว่าวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่เนี่ยเราแนะนำให้หญิงตั้งครรภ์ฉีดเนี่ยทุกท้องเลยหลังจากไตรมาส 2 เป็นต้นไป สำหรับวัคซีนป้องกันโควิด-19 นะคะ ในขณะนี้เรายังไม่ได้แนะนำให้ฉีดในหญิงตั้งครรภ์โดยทั่วไป แต่ทั้งนี้ยกเว้นนะคะ คือกรณีที่หญิงตั้งครรภ์นั้นเนี่ยค่ะ อยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง มีโรคที่ค่อนข้างเยอะ มีการระบาดของโควิด-19 เยอะ นะคะ ก็อาจจะพิจารณาเป็นรายๆไปที่จะให้ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 ได้ วัคซีนป้องกันโควิด-19 บางตัวเนี่ยมีข้อมูลแล้วว่ามีความปลอดภัย แต่วัคซีนที่มาฉีด ในประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีข้อมูลตรงนั้น แม้ว่าข้อมูลเบื้องต้นจะไม่บ่งว่ามีปัญหาในหญิงตั้งครรภ์ก็ตามนะคะ จนกว่าเราจะมีข้อมูลมากกว่านี้เราถึงจะได้แนะนำอย่างเต็มปากว่าให้หญิงตั้งครรภ์ฉีดวัคซีนนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากให้พวกเราค่ะ รีบไปรับวัคซีนป้องกันโควิด-19 ทันทีที่มีโอกาสเลยนะคะ หลังจากรับวัคซีนแล้วจะมีอาการข้างเคียงเกิดขึ้นได้บ้างนะคะ ไม่มีอันตรายค่ะ หลังจากที่เราฉีดวัคซีนครบแล้ว เราจะมั่นใจได้ว่าเราจะไม่ป่วยรุนแรง และไม่ต้องนอนโรงพยาบาลจากโรคโควิด-19 อีกต่อไปนะคะ แต่เรายังจำเป็นต้องสวมหน้ากากล้างมือเว้นระยะห่างก่อนนะคะ เพราะอาจจะมีการติดเชื้อแบบไม่มีอาการหรือแบบเบาๆเกิดขึ้นได้นะคะ จนกว่า ผู้ที่อยู่ในประเทศไทยจำนวนมากหรือเกือบทั้งหมดจะได้รับวัคซีนโควิด-19 แล้ว เราถึงจะถอดหน้ากากพร้อมๆกันได้ค่ะ